ตัวดีมาก สลามครับบัง
และล่ามครับ
ไฟนี้ซ้อมภูเก็ตเลย
ใช่ครับผม
เป็นไงครับบรรยากาศที่นี่
ก็บรรยากาศดีครับสบายครับ
สบายเนาะ
ธรรมชาติครับ
นั่นคู่ชกเรานั่งอยู่นั่น
ครับผม
มีการคุยกันบ้างยังครับน้อง
ก็คุยกันก็วิ่งตอนเช้าก็
วิ่งเจอกันด้วย
สวน วิ่งตอนเช้าก็สวนเจอกันตลอดครับผมก็ค่ายอยู่ใกล้ๆกัน
มีแบบคอมเมนต์กันบ้างไหม
มันไม่มีแล้วมีเรื่องธรรมดา
<laughs> มีแต่แซวกันนะ
ครับผม
เป็นไงใครวิ่งเยอะกว่ากันตอนเช้า
นะครับ
ใครวิ่งเยอะกว่ากัน
น่าจะสูสีครับผมครับผม
สูสีใช่ไหม บางสันอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
มกรานี้ก็20 มกรานี้ก็33นะครับ
อุ้ยมกรานี่วันเกิดด้วย
ครับผม
โอ้โหตั้งใจคว้าชัย
ใช่ครับผม
วันเกิดด้วยปีใหม่ด้วยเลย
ใช่ใช่ครับผม
ซ้อมภูเก็ตกับซ้อมที่นครต่างกันไหมน้อง
ผมว่าซ้อมภูเก็ตมันน่าดีกว่าครับแล้วคู่ซ้อมคู่ปล้ำมันก็เยอะกว่าครับ
คู่ซ้อมคู่ปล้ำตัวเลือกเยอะ
ใช่ครับบรรยากาศอะไรมันก็โอเคกว่าครับ
ไฟล่าสุดที่บุรีรัมย์แฟนมวยก็ยังจำติดตา
ครับผม ครับผม
สไตล์บางสันชกยังไงก็ต้องมีเลือด
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
ครับผม
ไม่สงสารร่างกายตัวเองบ้างเหรอ
มันเราเป็นมวยอย่างนี้แล้วก็มันจะให้เดี๋ยวลอยแบบ ตั้งรับผมมันชกไม่ได้ครับผม
มันไม่ใช่สไตล์เรานะ
ใช่ใช่ครับ
ได้ข่าวมาว่าไฟต์นี้เนี่ยอาจจะเป็นไฟต์สุดท้ายของบางสันหรือเปล่า
ไฟนี้ถ้าทางประเทศญี่ปุ่นเขาเปิดนะครับ
ครับ
ผมชกเสร็จผมก็เดินทางไป
ก็อยู่ที่สถานการณ์ด้วย
ญี่ปุ่นครับ ใช่ครับผมถ้า
ครับ
ทางญี่ปุ่นเขายังไม่เปิดผมก็ยังจะชกต่อครับผมไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าทางญี่ปุ่นเขาเปิดประเทศครับผม
ครับ อ๋อก็คือ ถ้าจบจากไฟต์นี้แล้วญี่ปุ่นสามารถเข้าได้แล้วก็ไปเลย
ใช่ครับผมตอนแรกคิดว่า ทางญี่ปุ่นก็ส่งมามกรานี้เดินทางไปได้แล้วก็
ครับ
โควิดมารอบใหม่เนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นไง
ใช่ครับผมเขาก็เลื่อนเปิดประเทศปิดประเทศต่อครับ
แฟนมวยก็น่าจะแช่งให้ประเทศญี่ปุ่นยังไม่เปิดอะเพราะอยากจะดูบางสันชกเรื่อยๆชกรายการใหญ่2รายการติดต่อกันเลย
ครับผม โอ้ครับ
บุรีรัมย์ภูเก็ตรู้สึกยังไงบ้างครับบางสัน
ก็ดีใจก็รู้สึกเป็นเกียรติมากก็ขอบคุณผู้ใหญ่ครับที่ว่าสนับสนุนผมแล้วก็ให้ผมร่วมชกที่ในรายการใหญ่ๆครับผมก็ขอบคุณ ทางผู้จัดครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกพี่เสือสมหมายลูกพี่อัศวินฝันเมืองแล้วก็ลูกพี่สุนทรปู่ทองที่สนับสนุนผมมาตลอดครับ
ครับ ครับบางสันพูดอะไรกับแฟนมวยที่รอเชียร์และให้กำลังใจเราวันพรุ่งนี้หน่อยครับน้อง
ครับผมสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองก็ฝากพี่น้องแฟนมวยครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยผมสัญญาครับว่าผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับไม่ว่าผลแพ้ชนะผมก็เต็มที่แน่นอนก็เต็มที่ทุกไฟครับ
ครับผม
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยติดตามด้วยครับผม
ครับบางสันขอให้โชคดีครับผมขอบคุณครับนี่แหละครับนี่เป็นการ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย้ำแหละครับว่าไม่ว่าคุณจะแพ้หรือชนะครับถ้าคุณชกแล้ว ถูกใจแฟนมวยครับคุณได้ชกอย่างต่อเนื่องอย่างบางสันนี่แหละครับแพ้ชนะนี่แฟนมวยไม่เคยว่าครับ เพราะว่าผลงานของเขานี่มัน พิสูจน์แล้วอ่ะเราคุยกับเสกสรรแล้วครับ